กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของเล่าเส้นเป็นเรื่องซึ่งเราก็คงอยู่ที่ร้านป้ายาวก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราว่าพูดได้ว่าถูกที่สุดในย่านคลองสานเพราะราคาเริ่มต้นเพียงชามละ 15บาทเท่านั้น
เล่นเซิร์ฟเลยดี เซิร์ฟอะไรดีนะ
ใช่ค่ะ15บาทฟังไม่ผิดแต่ก๋วยเตี๋ยวราคา15บาทนี้จะอร่อยเด็ดโดนใจเฮียรัฐขนาดไหนคงต้องฟังจากเฮียเองนะคะ
BW 113ได้ปะ พอดีเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่เซิร์ฟเลยหายไปหมด13ได้ปะ
ที่สุดในคลองสานแห่งนี้นะครับผม เครื่องแน่นจริงๆนะ
อะไรอะ S
มา
D เล่นกับเราป่ะ เล่นในไหนครับ โยโย่ ผมจะเล่นเซิร์ฟครับ
ไม่ต้องปรุงเลย
ตุ๊ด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 ปอดีดูปั๊บปั๊บปั๊บ
ถ้าไม่ต้องปรุงจริงนะเพราะเครื่องนี่แบบ
ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะให้ใครก็ได้ครับเป็นแอดมินหนึ่งคน ที่อยู่กับผมถึงตอนจบ
นุ่มมากๆเลยนุ่มก็ละลายไปเลย
นะ ปั๊บปั๊บปั๊บดีดูปั๊บปั๊บเข้ามาแล้วครับ
บอกให้ตรงนู้นตรงนู้น
รหัสผมอย่าไปใช้แล้วกัน
ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติดีแล้วก็ราคาถูก
เจอ
อยู่ได้ไหมเนี่ย
ก็อยู่ได้
ที่จะขึ้นราคา
ถูกปะ
ก็บางคนเขาก็สั่งพิเศษ
โอเคได้แล้ว
พิเศษกี่บาท
Apple ครับ
20ขึ้นไปก็ทำได้
Apple ครับ
สั่งเลยพุ่มกลับมา
ขอเล่นหนึ่งตาจบก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไป Apple ครับโอเคโอเค
ใครมาแล้วแต่ก็ทำ
เรากำลังเล่นอ๋อเหรอ
แพงสุดในร้านเนี่ยเท่าไหร่
อ่ะ
มีคนมากิน
มีคนดู2คนหรือ1คนไม่แน่ใจนะครับ
ก็คือหลากหลายอาชีพ
ถ้า2 คนเฮ้ยถ้าเกิดกด1คือให้ผมเล่น Apple ครับ
ธุรกิจ
กด2คือให้ผมเล่นไลฟ์โบสนะครับ
หลายคน
เบ็ดเสร็จที่ขาย
อ่ะรีบกดมาเร็ว
30เกินแล้วค่ะ
กดมาเร็ว
อายุ37
ก็ประมาณ37 ปีแล้ว
โอ้ยกดมาเร็ว
บวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เร็วมีเวลาให้คุณเลือกไม่กี่วิเท่านั้น
ราคาร้านป้ายาวได้ไหม
คนดู1คนละโอ้ย
ซอยสมเด็จเจ้าพระยา5ค่ะ
ซอยสมเด็จเจ้าพระยา5
เฮ้ยทักทายกันหน่อยบอกหน่อยดิครับว่า
เข้าซอยมาแล้วยังไงต่อ
เลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ตรงมาก็ถึงเลย
อยู่ไหม
ก็จะเจอเลย
ว่าคุณอยู่ไหม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
3:30ถึง2 ทุ่ม
9 โมงครึ่ง
ตึ๊ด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 
มีวันหยุดไหมครับ
เดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้วค่ะเมื่อก่อน
สปอนาบีปานาปาปานาปาปานา
โอเควันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับ
เล่นเบสบอลอยู่
ขอบคุณค่ะ
เบสบอลเหรอครับไลโบสหรือเปล่าครับ
ดูจากสีหน้าก็รู้ว่าอร่อยเด็ดอย่างแน่นอนแถมดูนั่นสิคะหมูลอยน้ำเต็มชิ้นเต็มคำโอ๊ยอะไรจะฟินเวอร์ขนาดนี้แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าแฟนๆรายการก็มาฟินแบบเฮียได้เพราะป้ายาวเข้าใจดีถ้าใครดูรายการจบแล้วมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องที่ร้านป้ายาวก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำภายในวันนี้รับหมูลอยน้ำโต๊ะละ1ชามฟรีไปเลยย้ำว่า
ไลโบสหรือเปล่า ไลโบสหรือเปล่า หรือเปล่าไลโบสไลโบสหรือเปล่า ไลโบสหรือเปล่า ไลโบสหรือเปล่า คุณเข้าไลโบสหรือเปล่าครับ Apple ครับเหรอ โอ้ย
ข้าวเหนียวเท่านั้นนะ
ขอแหละ
แต่ว่าถ้าใครที่จะปิดทีวีแล้วบอก
ปานาปะปานาปิด
รีบมาที่ร้านป้ายาวนะบัดนาวบอกเลยค่ะว่าอย่าเพิ่ง
ปานาปิด
เพราะเรายังมีเมนูเด็ดๆที่เรียกว่าต่อแถว
จึ๊บ ขอเล่นหนึ่งตาก่อนแล้วกันนะ
มาให้แฟนๆรายการได้เลือก
กดรอเลย
หลายสไตล์อย่างร้านต่อ
มาเล่นด้วยกันเซิร์ฟอะไรครับ
แดง ร้านราดหน้าเก่า
บอกมาเลยเซิร์ฟอะไร
ว่าเห็นลีลาการผัดเส้นของพี่ๆเขาแล้วก็
ขอเล่นหนึ่งตาก่อนได้ไหมครับ ไปทำออกจากเกมก่อนก็บอกมา
ร้านที่สองกันเลย
เล่นด้วยกันเซิร์ฟอะไร IP อะไรบอกมาบอกมา พอร์ตอะไรครับ
ร้านต่อไปนะครับที่ผมจะพาไปสืบสาวราวเส้นนะครับอยู่ที่ซอยท่าดินแดง13ครับร้านนี้เป็นร้านราดหน้าผัดซีอิ๊วเจ้าเก่า
เวลาผมเจอใครผมไม่รู้อายุผมจะเรียกว่าคุณทุกคน
กันเลยครับ
บางคนรู้อายุแต่ก็ยังลืมเรียกว่าคุณอยู่เหมือนเดิมนะ อยากขึ้นข้างบนมากเลย
ดูคนผัด จำได้เปล่า
อ่าฮะ
นี่
ชื่อร้าน
ขอไม่ต้องเปลี่ยน โอเคครับนี่
น้องชายพ่อ
ตืดตืดตืด พอร์ตเอ๊ะ IP อะไรครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พอดีดูทีวีอยู่ด้วยก็เลยไม่มีสมาธิเท่าไหร่นะ ต้องเล่นสายต่อบล็อกไปเลย
แล้ว ตรงนี้แล้ว ร้านนี้เป็นไงบ้าง
ตืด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  ดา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 
น้องบอกเหมือนกัน
ตืดตืด
กูเดินตักกดดูเลยอ่ะ
พอปะ ไปดูดนี้ไปถึงปะ ต้องลองครับต้องลอง ในเกมเราชื่อมิสเตอร์ นะครับโอเค
ร้านที่จะอยู่ในนานแบบนี้นะว่า
ตืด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 
มันมีสูตรเด็ดความอร่อยยังไง
ตืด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  อาจจะมีเสียงแทรกเยอะไปหน่อยนะ พอดีไมค์ไม่ค่อยดีนะครับ อ๋อมีคนตอบแล้ว
น้ำนี่เราใส่อะไรบ้างเนี่ยน้ำราด
ต้องไปตรงกลางก่อนนะครับ มีแค่คนดูแค่หนึ่งคนคือคุณใช่ไหมครับ ไปชวนคนอื่นมาดูหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวกินข้าวอยู่นะนี่เพิ่ง11 โมงเองนะ ผมจะไลฟ์ถึงเที่ยงนะครับ จืนจืนจืนโอ้โอ้ ตืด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 จุดจุดจุด มาแล้วงับ เยี่ยม บล็อกครับ ไปเล่นแล้ว ครับไปเล่นเลยครับ ตืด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  ตืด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 ไปเลยเพื่อนหวัดดีหวัดดี แล้ว คุณ BW13 บอกว่าคนที่เล่นนะครับต้อง BW13 มันไม่เจอกันนะครับ เนื้อ ทอง วับ เตรียมบล็อกไว้แล้วก็
ไม่ใส่ที
ขโมยทองขโมยทองขโมยทองแล้วก็ต่อขึ้นแบบ
ไอ้เมื่อกี้มันบอกอยู่ซอย
ยึดกลาง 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 อัพแล้ว
ผ่าน จากวงเวียนเล็กอ่ะซอยแรกไม่ใช่มาซอยสองอ่ะ
ได้ละ ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วมัน ตรงเข้าไปหน่อยแล้วเลี้ยวซ้ายแต่ไม่
มาสิเพื่อนนายไม่กล้าหรอก
แน่ใจว่าซอย วัดอนงหรือเปล่าไอ้วัดที่มันออกไปทางออกทางนี้ได้อ่ะ
ฉันรู้
ซอยที่เราไปส่งแม่เขาอ่ะ
ไม่รู้แต่อันนี้คือหนึ่งหนึ่งหรือสองวะพี่
มันฝั่งนู้นมันเลขที่หมด
จุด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 
ก็ฝั่งนู้นแสดงว่าสองห้าก็ต้องเถิบไป
ห้าก็คือนั่นแหละอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยแหละ
ปัมปัมปัมปาดีดามปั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 ม
ฝั่งที่ไป
อาจจะได้ยินเสียงแทรกเยอะมากนะครับ คือเสียงดังหนวกหูมาก
แล้วสงสัยว่าไอ้นั้นมันเป็นซอยห้า
โอ้
ซอยตรง
อึ๊บ
ไอ้ตรงซอย
มีทองสี่ก้อน
วัดมันจะมีร้านไอ้ร้าน
มาอะไรได้บ้างนะ
อะไรเจริญ
เฮ้ยคุมเตียงดิคุมเตียง
เขาต้องรู้เนี่ยเขาเคยขับรถไป
คือ คุม น่าเกลียดมาก
รำคาญเลย
คุม ได้น่าเกลียดมากเฮ้ย What เมื่อกี้ เสียงเฟซเหรอ โอ้ มาที่ Apple Craft นะโอเคขอตานี้จบครับ ขอตานี้จบ อ่ะพิมพ์บอกต่อหน้าเลย หน้า live stream เลย ตืดตืดตืดต้องพิมพ์ภาษาไทยเนาะ
ไอ้นายทำไม่ได้เลย
ตืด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  ตานี้ จบ ก่อนอ่ะ
น้ำมันผัดไม่มีใครกิน
ส่งครับ ตืด
มันขึ้นไปยืนก็เจ๊งนะพี่
โอ้โอ้แลกครับ
มันขึ้นไปยืนก็เจ๊งนะไม่ได้ไอ้นกก็จะขึ้นไปยืนได้อะพี่ตั้งนานพี่
ได้ละ
กว่าคนจะยอมรับอะพี่
โดยต้องใช้
เพราะแม่ไม่ไหว
แต่ก็ต้อง ขยับองศากระทะ
โอเค บล็อก ตึ๊ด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 
เตานี่ว่าต้องเตาแบบนี้ไม่มีขายมั้งเตาทำ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไม่มีเขาทำเองพี่
เอง
โอ้แหลกครับ
ทำเองป้านั่งโบกเองตลอด เอาเสียงอะไรวะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอาทำไมอยู่ดีแอร์ดับอ่ะพี่นนท์
ตึ๊ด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 
ก็เมื่อคืนนี้เอง
เอาไม่ใช่ แล้วเสียงอะไรจิ๊กจิ๊ก
ไม่รู้
สีเราปะ ใช่ เนาะ เฮ้ยใครมาตีเนี่ยมองไม่เห็นด้วยล่องหนได้ใช่ไหม
รายการไหมคะ
โอ้ เอา ล่องหนก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ของที่สะสมมา มองไม่เห็นตัวบางคน ยืน AFK ตรงนี้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวบล็อกออกไปเลย มายืน AFK เหรอ มายืน AFK ตรงนี้ทำไม เจ้า creeper หัวสีฟ้า เจ้าแหลกเหรอหรือว่าไงเจ้า creeper หัวสีฟ้า เจ้าชื่อว่าบอสเหรอ ได้ตั้งตัวไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตะดีดำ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 ปั๊มตั้มตั้มตะดีดำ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 
เอาคุณเล็กก็ไปทำงานเลย เป็นหมอเหรอ
ต่อนี่ก็ไม่ต่อทางขึ้นซะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ
หาหมออะไรยังไม่หายเหรอเป็นไร
นักตรวจ
ตืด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  ยอมเสียสละเพื่อโอ๊ยเราไม่เก็บครับ ไปตัวตายไปตายเพื่อชาติเยอะตายของแท้เลย อีกรอบนึง นี่คือการเสียสละเพื่อชาติ เนินตะแคงแบบ Mission Impossible อย่าโยนเฉียงซิ เฮ้ยสีม่วง vs สีแดง ตรงนั้นมี ลงไปซะ โดน โดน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 กันเองเอาไปละไปละ ตายจนได้ มาสู้กันตัวต่อตัว ตาต่อตาใจต่อใจ โกโก้ครัชเลยนะ มาดิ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  ปาดิปาดิปาดิ ปาดิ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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่เกี่ยว หนีไปก่อนละกัน ย่อง แล้วก็เนียนเนียนครับเนียน ไม่มีใครดีอย่าเลยอย่ามองไม่เห็นหรอก จะมองไม่เห็น ก็เสร็จข้าสิ ฮะ สีเขียวพังแล้ว สีแดงยังอยู่ ไม่เอาไปทำอะไรขึ้นครับเอามากันเตียง โอ้แหลกครับ
อร่อยล้ำไม่ซ้ำใคร
อ๋อหมดละ เสียดายจัง What?
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ เราก็ยังคงอยู่ที่ร้านสอราดหน้า 509 ร้านราดหน้าเก่าแก่ในซอยท่าดินแดง 13 ซึ่ง
โอ้ยข้าเหนื่อยดีครับดีครับ กดติดตามผมด้วยนะ ฝากกดด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป
วันนี้เท่าไหร่
นะครับ มีแต่สีนั่นใช่ไหม
วันนี้
ปึ๊บ
วันนี้20เหรอ
โอ้ย ขึ้นยากขึ้นเย็นกันจ้า ไปบุกแล้วลาก่อนลูคัสซีมีจอห์นซีนา ต่อต่อต่อเซิร์ฟไล เบสวอล BW 13ทุบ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 เดี๋ยวจบแล้วบอกด้วยนะครับเดี๋ยวเตียงอยู่ไหนอะ เตียงอยู่ไหนอะมองไม่เห็นอะ เตียงไม่มีเหรอ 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 เอ้านี่สีเขียวนี่นะโอ้ข้างงงทิศ ว่าข้าจะฆ่าสีเขียวให้ได้
กวน
เพื่อนไปฆ่ามัน
ทั้งบ้านเลย
คุณเดี๋ยวรอแล้วกัน จบอ้อโอ้เอียงตะแคงข้าง ตายยัง ลาก่อน เอื้อตกโลกมาจบมา10 นาที ต้องเรียนนี้ก่อน10 นาทีครับเพื่อช่วยชีวิตเพื่อน Love you on the moon ฟุบฟุบ โอเคนะครับ ปุ๊บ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 ปะดัชปะดัชปะดัติดตามผมติดตามแล้ว ได้ครับ เดี๋ยวติดตามให้พี่อะไรครับ คุณเป็นพี่เป็นน้องไม่รู้นะครับอายุเท่าไหร่ อยู่ปอะไรอยู่มอะไร อยู่มเป็นพี่ผมอยู่ปเป็นน้องผม โอ้โอ้โอ้ชื่ออะไรขอ IP หน่อยโอเคต้องหาจุดเนียนซ่อนก่อนแบบ I am stone อ่ะ เดี๋ยวให้เลยครับแป๊บนึงนะครับ ขอเวลาโอ้ทองมา โอ้ย ขอพี่ชื่ออะไร อายุ12เป็นพี่ผมครับ อือฮึIP
ทำแบบเหมือนง่ายๆนะแต่ว่า
แต่ว่าอร่อยพี่
เออแต่ว่าแบบ
IP นี่ครับเดี๋ยวใส่ให้แป๊บนึงนะครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หลังๆนี่มันไม่รู้มันทำอะไรกันวะงง
อาจจะได้ยินเสียงผู้ใหญ่คุยกันหนวกหูโวยวายนะครับ
มันใส่อะไรกันมากมายไก่กองจนมันกินไม่ได้พี่ใส่
อืม
เคนะครับ
ไอเนี่ย อะไรวะพี่ฟ้าไทยยัดเข้าไปพี่ ใส่ง่วนเชียงใส่อะไรเข้าไปใส่เต้าเจี้ยวเยอะๆไอ้นี่มันก็ใส่เต้าเจี้ยวนะแต่เต้าเจี้ยวเขาต้องผัดก่อนให้หอมพี่
13.lbfg.net ถามไม่ตอบ ขอโทษนะครับ บอกว่าอะไรนะ ชื่ออะไร อ๋อ บอกให้ครับ บอกให้บอก โอ้ย
แล้วนั่งอยู่ข้างหลังบ้านแม่ไม่สนกูหรอกนะ
ชื่อตามนี้นะครับ
ใครจะมากูก็ไม่สนกูก็ใส่ผ้าถุงกับเสื้อคอกระเช้าสบาย
ตึ๊ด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  ดีจ้าหวัดดีครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ ลงมาเพื่อเก็บทองโดยเฉพาะ อายุ11ครับ โอ้ย ได้ยินไหมเมื่อกี้พูดเลย ตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยนี่สีอะไรอะ Purple ship Yo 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 what is this? Is Minecraft brain brain Die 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 die
มาก
die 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 ขอโอ้โห
ไอ้คน คนสอน
เตียงมันทำด้วยอะไรเนี่ย
อ๋อ
ทำมาเตียงมาจากอะไรของมัน
ถ้าออกมาทีไม่ค่อยยังอยู่อะ
ที่ทำเตียงอะไรของมันเนี่ย
ชอบงานศิลปะ
เยี่ยมมากเลยโอ้โหโอ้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 
เขารับจ้างทำงานศิลปะ
โอ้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 
ไม่ได้ช่วยที่บ้านเนี่ย
ตกครับ พาโหลดไม่ทันโอเคอะ ชนะนะครับจบครับ ผมชนะแล้ว อ่ะตามที่คนนี้บอกนะครับ จบแล้วบอกด้วยจะรอ มินิเบสบอล ผมขอเปลี่ยนอันนี้นะครับ ขอเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ขอให้ Apple ครับตามที่ คนนั้นบอกแล้วกันนะครับ โอเค Apple ครับขอบคุณที่บอกครับผมจำยิ่งไม่ค่อยได้เลย
ขายได้ไม่ต้องทิ้งเลยอ่ะมันอยู่เลี้ยงได้ทั้งครอบครัว
Apple ครับ .cf เนาะ
ทำเลมัน
ทำเลมันที่สวย
โอ้ยแลกเกอร์
เออมันดูสบายมันไปหาที่ไหน
มันไม่ยอมเปลี่ยนตัวอักษรภาษาอังกฤษ เปลี่ยนอย่าง จึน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  P P L โอ้ผิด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  P P L E Apple Craft .cf ใช่ไหม ใช่นะ ใส่เนมว่าอะไรดี P P อ้าวหวัดดีหวัดดีครับ พอร์ตเหมือนเดิมเหมือนเดิม เซฟก่อน โอเคกดเข้าไปเลยครับ ทำไมมันขึ้นคนดูแค่คนเดียวอ่ะนะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค
ร้านอาหารน่าจะตายบ้านเลขที่1
บอกคนนี้ด้วย
ซอย 13
13มานิดเดียวเองใกล้ๆเปิดไปกี่โมงครับ
ดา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 บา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  นตนตตตตตตต ปะปัมโสนัมปานาดาดาม เอ๊ะแอปเปิลครับเป็นไรปะเนี่ย
ของมันอ่ะ
คนดูสองคนแล้วโอ
หม่าม้าอยู่อ่ะหม่าม้าล้างผักเลย
้
ยาฆ่าแมลงไม่กล้าอยู่เลย หม่าม้าแช่ลงไปเอาน้ำเปิดไหลผ่านล้างทุกใบเลยป้าในนาโคตรทรมาน เราเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยพี่ล้างอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณ
รอแป๊บนึงโอ้รอครับไม่ตอบสนองตอบสนองอยู่ครับ
รอกูก่อนกูล้างผักก่อนยังไม่เสร็จ
รอแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะได้ยินเสียงแทรกมากนะครับ
ล้างอยู่นั่นน่ะ
วันนี้สองหนุ่มของเราขอเสนอเมนู
รอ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 พี่โปรโมท channel ให้ผมหน่อยได้ครับ พิมพ์คอมเมนต์คลิปไหนก็ได้ว่าโปรโมท channel หน่อยผมจะได้ไม่ลืม นะขี้เกียจเปิดคลิปย้อนหลัง มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ยังโอเคอยู่ไหม ระหว่างนี้มาตอบคนดีกว่า
นี่อย่าบอกนะว่าเตรียมวัตถุดิบครบ
ดาวน์โหลด channel ให้หน่อยสวัสดีสวัสดีโอเคครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
<laughs>
พี่น็อตครับวันนี้นะ
เล่นเซิร์ฟนี้หน่อย Apple ครับเสีย
เครื่องเรียบร้อยแค่นี้
เข้าอยู่ครับติดตามผม
รับรองเลยว่า
หน่อยเดี๋ยวกดให้แล้วครับไปพิมพ์คลิปไหนก็ได้ครับเดี๋ยวกดให้
อากาศร้อนแบบนี้ถ้าเราได้
ได้
ก็ทำให้ชื่นใจได้เหมือนกัน
โอเค รอครับมีแค่ทางเดียวคือรอครับรอ
น้ำร้อนเข้าไปนะครับผมซุปถั่วเย็นนะครับก่อนอื่นเราต้องคั่วงาก่อนครับเราก็เอามาคั่วให้หอม
ถ้าผมมี 100 sub เดี๋ยวผมจะอาจจะเปิดหน้านะครับ
แล้วก็
ที่จริงเคยเปิดหน้าไว้แต่นอกนะครับ
เวลาต้มเนี่ยจะสังเกตง่ายว่าเวลาถั่วสุกแล้วออก
เฮ้ย ไอ้กดผิดอีกแล้ว
ใช้น้ำเย็น
เฮ้ยพิมพ์อะไรอะ
จากนั้นยังไงครับเชฟ
ต้องรู้ให้ได้ครับ
ใส่ถั่วเหลืองลงไปเลยครับแล้วก็ใส่เลยครับ
รู้ก็ทางนี้เลยนะครับไลฟ์อยู่นะ
เกลือนิดหน่อย
ผมไลฟ์อยู่นะ
แล้วก็งาที่เราคั่วเมื่อกี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่นมข้นจืดลงไป
อ่ะได้ยัง
เอาละครับถ้าเรียกหานมข้นจืดก็ต้องนี่เลยครับ
โอ้แหลกครับ it's so แหลกครับ
นมข้นจืดคาร์เนชั่นที่เป็นนมคุณภาพที่
โอ้ยจะไม่ได้อีกเหรอ Apple ครับมีปัญหาหรือเปล่า
สามารถใช้แทนครีมหรือกะทิก็ได้
มีปัญหาหรือเป็นที่ผมครับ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 เดี๋ยวแล้วกัน อะไรครับ ครับครับ
บะหมี่เย็นใช่ไหม
ใช่แล้วระหว่างนี้เราก็จะเตรียมผักแล้วก็ต้มเส้นครับ
ครับครับมีอะไรเหรอครับ
เอาละฮะวันนี้นะฮะเราใช้เส้นโซบะสำเร็จรูป
ได้แล้วได้แล้วโอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เวลา ก็จะ
please log in ด้วย password โอเคครับ
เอาเส้นเนี่ยไปช็อกเลยนะเย็นเพื่อให้เส้นมันมีความ
รอ แป๊บหนึ่งครับภาพไม่โหลด
หน่อย
ใช่เหนียวนุ่มนะฮะ
โอ้ย ปวดหัว อ้าว เป็นความแหลกที่ไม่อาจยับยั้งได้ กรุณารอ2 วิ 3 วิ channel น้องทำเกี่ยวกับอะไร เกมครับ เกมนะครับ เกมอื่นๆ หรือสอนครับงำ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  โอ้ยไม่ครับไม่ได้เป็นหมอเป็นบ้าอะไรเนี่ยโอ้ย เรื่องอะไรแล้วจะตีสดไปทั่วโลกนะไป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 มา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  มามา โอ้ยเหนื่อยให้ตายแล้วมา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  ติดยังครับ รอได้พักหนึ่งนะครับ พอดี เล่น RV เปล่า เล่นครับ แต่ผมกากมากเลยครับ ผมเล่นแทบไม่เป็นด้วยซ้ำครับ โอ้โอ้ตอบสนองแล้ว โอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยม เปลี่ยนภาษาอังกฤษครับ slash ครับ login ใส่เลข มั่วๆไปก็ได้1 3 7 9อ่ะจำไว้แล้วกัน ได้ยัง ต้องใส่สองรอบปะแอปเปิลขาวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หลุดนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งหลุด อย่า ผู้ชม4คนเหรอครับ ก็โอเค โอเค โอเค 5แล้วครับ ไม่ตอบสนองอีกแล้วครับหลายครั้งแล้วมันมีแหลกแหลกเข้าไม่ได้เข้าได้บ้างนะครับ โอ้ ถามอะไรก็ถามมาสิ ไม่เลยถามก็ตามสบายฮะ เดอเดอเดอเดนพอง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  มันขึ้นอย่างเงี้ยต้องกดรอนะครับไม่อย่างนั้นคลิกต้องเข้าเป็นชาติแน่เลย โอ้ย ผมใส่ซอเบลอยู่นะเออคนดูแล้วแค่หนึ่งคน มันหมายความว่ายังไง แค่ผมเข้าโลกไม่ได้เนี่ยนะ What the fuck For fuck's sake For fuck's sake For fuck for fuck fuck ได้แล้วครับ ไม่มีเพื่อนคุย มาได้ที่ RTS 3โอ้ย เชื่อเลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ เสียงหนวกหูมากเลยครับ
และ 21 พฤษภาคม 2560 ทั่วประเทศ ยกเว้นในเขตกรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี และ
โอ้ย คุณอยู่ไหนครับ คนที่